พี เอ็ม สองจุดห้า สาเหตุหนึ่งของมะเร็งปอดนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราจะได้ยินข่าวที่ดาราท่านหนึ่งนะคะ ป่วยเพราะว่าเป็นมะเร็งปอด ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการรักษาอาการก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งคุณหมอได้วินิจฉัยว่าตัว พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีอยู่ในอากาศนะคะ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีความเสี่ยงที่จะเป็นทั้งที่เขารักษาสุขภาพเป็นอย่างดี ดูแลสุขภาพแล้วก็เขาเรียกว่าอย่างไรออกกำลังกาย แต่ก็ไม่มีกรรมพันธุ์ก็ยังเป็นมะเร็งปอดได้ โชคดีที่เขามีค่ารักษาอย่างเพียงพอ เพราะว่าในการที่จะรักษาตัวมะเร็งปอดนะคะ ตอนมีมีทั้งคนที่มาคอมเมนต์บอกเป็นระยะที่สี่ แต่เขาก็รักษาหาย แต่ว่าแน่นอนใช้ค่ารักษาพอสมควรนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ได้สำรองเงินไว้เพื่อจะค่ารักษาพวกนี้มันก็อาจจะทำให้เราประสบปัญหาทางการเงินได้นะคะ ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อจะเป็นค่ารักษา เพราะว่าการรักษาบางอย่างไม่สามารถจะใช้สิทธิพื้นฐานที่เรามีอย่างเช่นบัตรทองหรือประกันสังคมได้ โดยเฉพาะยาที่เป็นยานอกหรือว่าเป็นค่ารักษาพิเศษหรือเป็นค่าห้องพิเศษ อันนี้อาจจะต้องจ่ายส่วนต่าง ก็ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากจะเอาเงินก้อนที่เราเก็บรักษาไว้มาเป็นค่ารักษา อย่าลืมนะคะ มองหาประกันสุขภาพเพื่อคุ้มครองความเสี่ยง ช่วยบรรเทาหรือว่าช่วยเขาเรียกว่าช่วยบรรเทาค่ารักษา ไม่ต้องเอาเงินสำรองที่เราเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินมาใช้นะคะ สงสัยเกี่ยวกับแบบประกันสุขภาพที่คุ้มครองค่ารักษาหรือคุ้มครองค่าโรคร้ายแรงนะคะ ปรึกษาน้ำฝนได้เลยแบบเพื่อนไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะบังคับขายหรือเปล่า อย่างน้อยเราพูดคุยทำความเข้าใจกันก่อน เพื่อให้เหมาะกับความคุ้มครองที่เราต้องการนะคะ สามารถทักมาได้เลยค่ะ